สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับกันสู่ PZ diary EP ที่เท่าไหร่วะ EP ที่ 4 แล้วมั้งก็ที่ต้องถ่ายแนวตั้งคือไม่ใช่หรอกเพราะว่าก็อยากถ่ายแนวตั้งจะทำไม <laughs> อารมณ์เหมือนกับเหมือนไลฟ์อะไรประมาณนี้แต่จริงๆไม่ใช่นะนี่คืออัดวิดีโอแบบสดๆเลยไม่ได้ไลฟ์แต่อย่างใดเนาะก็คืออย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรคือวันนี้มีปัญหาก็คือว่าช่วงเช้าประมาณ8โมงอ่ะพ่อก็ปลุกไอเรากำลังหลับฝันดีเลยพ่อก็มาปลุกบอกว่าวันนี้มีเรียนไหมไอเราก็แบบตังหงิดใจมีอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นึกว่าแบบมีงานให้ทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าปรากฏไม่คือ อำเภอเขาจะทำการตัดไฟ นี่คือความเหี้ยหนึ่งความเหี้ยเริ่มมาตัดไฟและเหี้ยกว่านั้นก็คือเขาตัดไฟถึง5 โมงเย็น และวันนี้กูมีเรียน <laughs> ปกติแล้วเนี่ยวันนี้มีเรียน2วิชาก็คือวิชาภาคเช้าก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นวิชาศึกษาทั่วไปเรื่องของการพัฒนามนุษย์ซึ่งวิชาช่วงเช้าเนี่ยอาจารย์เขายกคลาสไปเรียนสัปดาห์หน้าแต่ช่วงบ่ายเนี่ยก็ต้องเรียน ก็เลยแบบว่าตอนนี้คือที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ณตอนนี้นะก็คือเน็ตสัญญาณโทรศัพท์มันยังพอมีอยู่ทีนี้ก็เลยภาวนาว่าเน็ตโทรศัพท์อย่าดับแต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่เน็ตจะดับตามเพราะว่าทุกครั้งที่บ้านเป็นไฟดับอะเน็ตโทรศัพท์มันจะดับประมาณสักครึ่งชั่วโมงไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งอย่างเต็มที่คือตอนนี้มัน1ชั่วโมงแล้วมัน1ชั่วโมงที่ตั้งแต่ที่ไฟดับเพราะว่ามันดับตอน9โมงเป๊ะเลยแล้วก็นี่ก็ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ประมาณตอนนี้ก็10โมงกว่าแล้วก็ที่ถ่ายตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะดับตอนไหนหรือถ้าไม่ดับมันก็ดีเลยเพราะว่าอย่างน้อยคือถ้ามันไม่ดับเราจะได้คุยแบบว่าเข้าไปในโทรศัพท์นี้ได้เพราะว่าปกติเวลาเปรมเรียนออนไลน์เปรมก็จะเข้าโน้ตบุ๊กอะไรมานี้ใช่ไหมแต่ว่าเปรมยังพอมีช่องทางที่แบบยังพอสื่อสารกันได้อยู่อย่างน้อยมีเน็ตโทรศัพท์ก็โอเคอะไรมานี้แต่แบบนี่คือความชิบหายของวันนี้คือไม่เข้าใจอะไรมันโดนบันดาลใจให้เขาดับไฟวันนี้คือน่าจะเป็นเพราะว่าพายุเข้าเมื่อคืนนี้ด้วยละมั้งเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแรงอยู่นะเป็นบางช่วงบางตอนไปแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าไฟดับ2ชั่วโมงอยู่2ครั้งก็ตอนเมื่อคืนนี้ก็ดับช่วงประมาณ1ทุ่มถึง3ทุ่มแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นประมาณ4ทุ่มถึงเกือบเที่ยงคืนก็ประมาณนี้ก็ประมาณ2ช่วงจริงๆแล้วคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่แบบว่าอยากเล่าให้ทุกคนฟังเลยว่าความชิบหายมันเป็นยังไงนะทุกคน ตอนนี้ก็คือดูว่ามันจะดับตอนไหนถ้ามันดับก็คือเอาสารชีวิตก็คือไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนช่วงบ่ายก็คือต้องบอกเพื่อนว่าแบบคือจริงๆเป็นมาบอกเพื่อนไปแล้วแหละว่าถ้าช่วงบ่ายไม่ได้เข้าก็ฝากบอกอาจารย์ด้วยว่าบ้านไฟดับอะไรมานี้นั่นแหละก็ต้องรอไอ้ว่าเน็ตโทรศัพท์มันจะดับตอนไหนนะทุกคนถ้ามันดับก็คือเอาสารชีวิตนะฮะแต่ถ้าไม่ดับก็ดีไปก็จะได้แบบอย่างน้อยก็จะไม่มีแบบว่าแชร์เน็ตเข้าแท็บเล็ตได้เพราะว่าเปรมก็มีแท็บเล็ตอยู่เครื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่เรียนออนไลน์อยู่ทุก ก็คงจะเรียนออนไลน์กันส่วนใหญ่เนาะเกือบทุกคนเนาะก็มีปัญหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ในเบื้องต้นเราก็ควรที่จะแบบว่า ครูผู้สอนหรือว่าอาจารย์ที่เขาสอนเนาะว่าแบบที่บ้านไฟดับนะอะไรประมาณนี้คือแบบคือเปรมเชื่อว่าถ้าบ้านไฟดับปุ๊บแน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีสัญญาณโทรศัพท์อย่างน้อยอ่ะเชื่ออันนี้เปรมเชื่อเพราะว่าอย่างน้อยสัญญาณโทรศัพท์มันก็แบบว่าคือสมัครไว้สัก2ชั่วโมงก็ได้แบบนี้แล้วก็แบบว่ารีบ วิดีโอคอลหรือว่า call หาอาจารย์หรือว่าครูที่ปรึกษาหรือว่าครูสอน ครูประจำวิชาเนี่ยบอกเบื้องต้นว่าแบบไฟดับนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ดับทั้งวันหรือว่าดับเป็นช่วงๆก็ว่ากันไปก็ค่อยๆบอกกันไปเนาะแต่ว่าอย่างของเปรมดับทั้งวัน <laughs> เพราะว่าการไฟฟ้าเขามาซ่อมไฟอะไรนี่หรือมันมีเหตุอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเปรมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้คือมันดับไปแล้วนะตอนนี้ก็สังเกตว่าไฟตัวเราเตอร์ Wi-Fi ก็ไม่มีไฟแล้วก็แสดงว่ามันดับจริง <laughs> โอเคก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะใน EP ต่อไปว่าจะทำอาจจะลงคลิปประมาณไหนอะไรแนวไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตาม IG นะครับผม _pzxv ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ลงทุนแค่ไหนถามใจเธอดู โอ้โหเหี้ยกูต้องขี่มอไซค์ออกจากบ้าน23กิโลเพื่อมาน้ำโสมอีดอกเหี้ย <laughs> ลงทุนไปไหนอีสัตว์มึงดู